ฮัลโหล Oggi ho fatto un po' di foto, ho fatto un po' di esercizi e poi ho portato il cane a fare una passeggiata. Ah, e ho mangiato. รุ่นบีที่พิมพ์ใช้บ่อยที่สุดแล้วเข้ากับเสื้อผ้าของพิมพ์เกือบทุกชุดเลยก็คืออันนี้นะคะ ข้างในก็ใส่ของได้เยอะมากๆ ก็เลยจะชอบใช้มันสะดวกดี รุ่นนี้พิมพ์ก็ใช้บ่อยไม่รู้ว่าบีดหรือเปล่านะ รองลงมาก็คือรุ่นนี้ อันนี้ก็เข้ามาเขียนนะคะ ว่าอยากดูสกินแคร์เพิ่มเติม แล้วก็มีการถามด้วยว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ดีไหมอะไรยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวแบบละเอียดนะคะ นี่เริ่มจากน้ำตบๆก่อนนะคะของ Origins คือพรีมก็ไปได้ยินคนอื่นมาเหมือนกันว่ามันใช้ดีพรีมก็เลยลองซื้อมาใช้ นี่เป็น AHA BHA Toner นะคะ อันนี้พรีมไม่ได้ใช้ทุกวันก็จะใช้แบบ 2 วัน 3 วันใช้ที หรือเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าผิวหน้าเริ่มไม่เรียบเนียนเนี่ย ก็จะใช้สำลีเช็ดด้วยโทนเนอร์ค่ะ ก็ดีนะคะ อันนี้ไม่ค่อยไม่สองข้าง แล้วมันจะออกมาเป็นแบบ2น้ำยา ก็ดีนะคะ มันเบาๆ แล้วก็รู้สึกหน้า fresh อะนอนดึกดูซีรีส์ขนาดไหนก็ยัง fresh อยู่ แล้วก็มี2อันนี้นะคะ ใช้ใกล้หมดแล้ว ทั้ง2อันเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลค่ะ เพราะพิมรู้สึกว่าบ้านเรามันร้อนอะใช้เนื้อเจลก็แบบก็โอเคแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันจะมันเกินไป อันนี้เนี่ยมันจะ concentrate กว่านิดนึง คือพิมจะใช้ในวันไหนหรือคืนไหนที่รู้สึกว่าหน้ามัน
ถึงสกินแคร์ทีไรก็จะแบบยาวนานมากๆอย่าเพิ่งบล็อกกันนะคะทุกคน สุดท้ายแล้วจริงๆ มาสหน้าค่ะ นี่ โลโก้อยู่นี่นะคะ Formule Dream Glow Mask นะคะ ก็ถ้าวันไหนมี